สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเล็กอ้วน Channel คือเก่าครับ วันนี้เฮาจะเป็นอันแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเนาะพี่น้อง ปลาเนาะ ปลาต้มน้อยเนาะพี่น้อง
ปลาหยังอะ
เอิ้นปลาหยังเนาะ
ปลาทู ปลาทู
ปลาทูเนาะครับเนาะ
ปลาสอง
เห็ดเนาะ ทั้งเห็ดทั้งอันทั้งหอยนะพี่น้อง
โอ้ย ฮ้อนๆ พี่น้อง
มาพี่น้อง ไปเฮาร่วมกันเนาะพี่น้อง กินกันครอบครัวหลายคนเนาะพี่น้องนี่
แซ่บ
มาพี่น้อง
แยกกันกินเนาะ
พ่อเราแม่เราเนาะ นี่นายแบงค์เนาะ มันคือเก่าเนาะเอ้ย
กินดอกเว้ย
มาพี่น้องอ่ะ กินข้าวนำกันครับพี่น้องครับ
มาเด้อครับเด้อ
เหงื่อก็เสียงอ่อน
ข้าวเหนียวฮ้อน ข้าวเหนียวฮ้อนมีคือเก่าพี่น้อง
แกงหน่อไม้นี่ก็ใส่เห็ดหูหนูกับเห็ดอีหยังเนาะ ขาวๆ ยาวๆ เห็ด เอิ้นเห็ดหยังนะ เห็ดหยัง เห็ดญี่ปุ่นน่ะ เนี่ย เห็ดอีหยังนะ เห็ดโคนบ่
เห็ดโคนบ่ครับ
ที่แซ่บแล้วเจอมา
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนะครับ
เบิดนี่ก็พอเด้อ
<laughs> ข้าวเหนียวก่อนมันใหญ่นะพี่น้อง
อันหอยนี่คุณละเอียดกินเด้อ
เออ หอยนา ตัวนี้
เอาเป็นสถานการณ์จากใช้แบงค์นะครับ หอยเนี่ย
แม่นครับ
ถึงงมมาบ่ลูกบ่
หอย หอยตัวนี้มาจาก
บุญทลิก
บุญทลิกนะพี่น้อง ตัวนี้ผมกินหอยบ่ได้ เพราะผมแพ้หอยเนาะพี่น้องเนาะ อย่างอื่นบ่แพ้นะพี่น้อง
ครับ
อย่างอื่นได้อยู่พี่น้อง ตั้งแกงหน่อไม้สู้ตายตัวนี้ ปลาเข้าก็หลายหลายอย่างพี่น้อง
ตัวผู้เรา
แม่นครับ
อันนี้กับผักหยังเนี่ย ผักหนอกบ่ ผักหนอกบ่
คนอีสานเพิ่นผักหนอก คนไทยเอิ้นใบบัวบก
ใบบัวบก
ใช่
คือสิหิวเนาะ ใส่ใหญ่เลย ว่าปากบ่ติงเลย
เอาเมื่อยแล้วจะมาแต่พม่าเนาะ เอาแต่
<laughs>
ไปกลับมา
ทำยังไงเลยอ่ะ
น้ำบ่น้องไง เอ้า น้องไงกินบักโดดบ่ มันเผ็ด
หวานหวาน เมื่อน่ะจะหวานเนาะ
ระวังถืกโดดเด้อ
คือระเบิด
ปลาด้วยจ้ะ โตบักใหญ่เลยจ้ะ โอ้ย
เจ้าแซ่บๆเจ้า
มันเหนียบเหนียบเลย
ที่เบิ้งได้ดังนี่นะ
เจ้าฝีมือเมีย
หวานด้วย
เมียหยังเมียจ้า
นี่จ้าดิ
เนี่ยแบบร้านแล้วปลาทู โอ้ลูกโดด
มาพี่น้องกินข้าวกันคือยัง อันครอบครัวนะกินกันโอ้ยเลยหลังเลิกงานนะพี่น้อง
พร้อมหน้าพร้อมตา
แม่นครับแม่นครับ มาเบิดทุกคนเนาะพี่น้อง ได้ของแซ่บมื้อนี้ก็มาแต่จากกัน
บุญทลิก
บุญทลิกเนาะ
ทำไมกับบุญ
ไม่ได้พี่น้องกินได้มื้อนี้ อืม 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 วันนี้ก็ได้ทพอก็ทำแม่เนาะกับมันได้แบ่งเนาะก็เข่งแขเนาะ
ครับผม
เป็นเหรอ
เดี๋ยวมากินน้ำกันนะพี่น้อง จักแกงมาใหม่จักกันหอยเนาะพี่น้อง แซ่บๆพี่น้อง
มันไข่ดิล่ะ
ไปบ่ซั่วบ่ไข่ไข่ไงบ่
ไงไงแล้วสิเด้อ
อืม
ตอนสด
ก็ใช้แบ่งเข้าไปไงไข่ไข่ตู้นะ
โอ้ย
เอาไปเลย
มันจะไข่เนี่ย
ไข่กันยังไงวะเจ้
อืม อืม
โอ้ยต่ำทางนี้คือว่าเกิดขั้นยังไงเลย
แล้วมาจำนำเนาะ
อ๋อเออ
อืม เอาใช่ไหม
เอาปั้นมาหันนี่เบิดละบ่
ว่าแต่เนาะ
เอา
รู้ว่าเสียผักเสียแหน่พี่น้องเอ้ย
ปั่นบนใหญ่เนาะ
ปั่นที่สอง
อาหารพื้นบ้านอาหารอีสานเฮา
แม่นครับ ช่วงนี้นี่ ทั้งนาเฮ็ดทั้งนาอันทั้งหอยเนาะพี่น้อง ออกเนาะ
โอ้ยยาก
หามาก็ได้มากินให้เบิ่งอันลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะ
เราไปหามาบ่
หาแล้วเนาะหั่นเบิ่งกันฝีมือเพิ่นหาจิล่ะเนาะ
ท่านแบ่งมาหาบ่
อืม
เอาปูหาเลย
ปูทั้งหมดทะเล
แม่นครับ
ขอบคุณพะแนเล็กขอบคุณพานแน่
ทั้ง FC ทั้งบุญทลิกเนาะทั้งอันทั้งชีทวนทั้งอันซาลาเนาะทั้งบันทั้งซาอันอย่างนั้น
คารา
คาซาลาเนาะ
เครื่องน้ำบุญลิกน้ำมันพันแฟน
ทั้งอันทั้งต่างประเทศเนาะต่างประเทศกับนี่นะครับพี่น้อง ก็เป็นกำลังใจนะครับ
งมหอยกับสับหน่อไม้มาให้แกง
แม่นครับ
เพิ่นได้คิดหยังเนี่ยแซ่บๆ เพิ่นหามาให้ เลยเฮาบ่ต้องซื้อว่าล่ะ แม่น ซื้อเขาก็หลายบาท
แม่น
ก็หางวดหน้าเพิ่นมีข่าอ่อนจะให้เพิ่นแกงให้กิน เพิ่นแกงข่าอ่อนใส่แมงจีนูนแซ่บขนาด ตอนแรกก็บ่เคยกินดอก เพิ่นแกงให้กินมื้อนั้น โอ้ย
เป็นสูตรมาจากย่า
เพิ่นได้สูตรมาจากย่าจ้ะ
ย่าดีมีชัยเป็นเลิศ เดี๋ยวผัก
เอาเล็บหน่อย
คือบ่โดดเนาะ
เอ้า
คือระเบิดอะ
มันก็กินบ่พังไง มันเด้อ
เบ้อ
แต่คือมันมันขนาด
มันขนาด ผักมาเป็นสวน
ขออนุญาตเด้อครับ
แซ่บคักคือสมาร์ท สมาร์ทพริก สมาร์ทลูกโดดนะ
เอฟซีผู้ใดอยากให้ชายเล็กเฮ็ดหยังให้กิน เฮ็ดหยังให้เบิ่ง
แม่นครับ
คอมเมนต์
อยากเฮ็ดหยังเฮ็ดใต้คอมเมนต์มาเด้อครับเด้อ สำหรับเมนูเอียนนี่ไว้เที่ยวหน้าเด้อครับ เดี๋ยวจะมีคนมากินให้เด้อครับเด้อ
เอียนต้มกบไปเลยบาด
ต้มกบกับต้มกบหน้าเนาะ หน้าเนาะ อันแบบปลาเลี้ยงมันบ่ค่อยแซ่บ
ใส่ตุ่ม ใส่เบ็ดไปแล้วบาด
แม่น ก็แบบใส่เบ็ดเอา หน้า
ของธรรมชาติเนาะ
แม่น
ก็มันสิรสชาติมันเป็นบ่คือกัน
แม่นบ่ ตัวเลี้ยงอะมันสิออกคาวแม่นบ่
ค่ะ
มันเป็นเลี้ยงหัวอาหาร คันเฮาแบบคิดเอาแบบว่าไปแบบไปใส่เอาในนาน่ะ มันก็จะเป็นแบบธรรมชาติ
เนี่ย บัดนี้เฮาจะฮู้เลยว่ากบเลี้ยงกับกบธรรมชาติ
จังว่าที่เราจะมาบ่กล้าซื้อกิน
ถามข่อย
ถามแล้ว
มีวิธีเบิ่ง
วิธีใด
เอ้า สังเกตคางมัน
เอาไปหยัง
อ้าว ถ้ากบเลี้ยง มันก็จะโดดตำบล็อกปูน คางมันก็น้อย
โอ้ย
ไม่ความฮู้ ไม่ความฮู้
จำไม่โดด แต่กบธรรมชาติคางมันสิแหลม จำไม่ได้เด้อ
โอ้
เออ พี่น้องเด้อ
โดดตำบล็อกซีเมนต์
โอ้ มันปากมันก็สิทู่เขา
แม่น
ตอนนี้แล้วพ่อแม่พี่น้องได้ไปนั่งส่องเบิ่งคางกบ
แล้ววิธีเบิ่งกบเด้อพี่น้องเด้อ
ก็ว่าอันกบแท้จากนา นาอยู่ครับ นาจากอัน ครับเลี้ยงอยู่นานะ
หนาวเสียวแล้วโดยไม่ห้อย
นั่นเราก็เลยมีหอย
ข้างชีวิตบาทแม่นโลด กบเลี้ยงล้านเปอร์เซ็นต์เลย ฟันธงโลด
เออ ปากมันกระแทกกับปูน
บดนี่
คือบอกซีเมนต์เนาะ
นี่เรื่องจริง
ต้องถามผู้เชี่ยวชาญ
ว่าไปเห็นที่พี่น้อง น้องคนเลี้ยงกบไงอยู่หงหวายเนี่ย เห็นหมอแนะนำไง ผมคนบอกตอนนึงก็จำมานะ มันก็หมอ
ปลาทูสองตัวกินเบิดบาทนี้ก็หน่อย
ใหญ่คักใหญ่
ขอเนี้ย
เขาอีกแล้ว อู้ นายเลยคือ จัดหนักจุ่ม
อันที่สามจ้ะ
อ๋อ
เติมแนวจะเป็นอาหารมาที่นี่
เปียกหมานั่น
เบิ่งยังกับบักสองสาว
เลือดดีไปหมอนี่แซ่บดีเด้อพี่น้อง บักหอยนี่แซ่บตัวแซ่บบ่มักตัวนะ
เขาคงมาเป็นดอก
แม่น เอาบ่เผลอ
กินบ่ได้เพิ่นดอกกันพี่น้อง แพ้หอยแห้ง
ไปยั่ว ไม่น่า สุริเสื้อปัง โอ้ เสื้อปัง
หอยเชอรี่บ่
แม่นบ่ ใช่ยัง แม่น หอยหยัง
เออ หอยเชอรี่บ่
ปนกันไป ทั้งหอยปัง หอยนาล่ะ
หน่อยอันหอยกระต่ายบ่เคยเห็น
แม่น
หอยตาแดงอีก ออกเป็นงาม
กินแซ่บเลย
จิ้มปลาร้า
ยอดเลย
หอยนี่มันต้องใช้เวลา เพราะว่าต้องจิ้ม นั่งกินใจเย็นๆ
มันหอยอย่างอื่นคือบ่ใช้เวลาเนาะ หอยนางรมจังซี้นะพี่น้อง
แกะมาให้เด้อ
แกะมาให้
แกะมาให้เนาะ มันบ่ได้ใช้เวลา หมากกระถินเนาะ อันหน่วยมันเนาะ
แม่น หน่วยมัน
จานครับ มันเป็นน้องเขากับผักกระเสก
แม่น
จากเสกเป็นเสก
<laughs>
จากเสกเป็นเสก
<laughs>
ผักกระเสก
ลูกโดด
แจ่วหอยก็อร่อยบ่ซ้ำ จำสูตรบ่เคยได้จักเทื่อ
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
เจ้านะ แจ่วบักหอย
แจ่วบักหอย
แซ่บอยู่ แต่ว่าจำสูตรบ่ได้แม่นบ่
อร่อยบ่ซ้ำ
แต่ว่าเฮ็ดแบบเล่นๆ อยู่เว้ย
เล่นๆ
เฮ็ดเล่นๆ อยู่
ถามว่าสูตรมีหยังแหน่จำบ่ได้
จำบ่ได้
แต่ก็แซ่บทุกเที่ยว
อ่า
คือหยังก็คนใส่ บ่แซ่บก็ชิมเอา ชิมเอาปรุงไปนำ สิได้เฮ็ดเป๊ะๆๆ มันบ่ได้ จำสูตรบ่ได้ แกงหน่อไม้ก็ชิมไปปรุงไป แซ่บก็พอ
ผงนัวใส่เข้าไป
อุ้ย
มันแซ่บเนาะพี่น้อง
แซ่บหลาย แซ่บหลาย แซ่บหลายบ่
ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยพี่น้อง บ่ใส่เลยก็บ่แซ่บ จังซั่นติพี่น้อง คือเก่าพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด
กระดิ่งบ่ ปิ้ง ปิ้ง ปิ้ง
นะฮะ ตามในเพจนะพี่น้อง เล็กอ้วน Channel นะครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้เล็กอ้วนคือเก่าครับพี่น้อง บ่เว้าหลายๆ เนาะ กินกับพี่น้อง กับกินกับครอบครัวนะพี่น้องเนาะ
เนี่ยบ้าน
ๆ แม่นครับ บ้าน
แม่น บ่ต้องหรูหรา
แม่นครับ
แกงหน่อไม้หม้อหนึ่ง
เฮ็ดแนวที่มันเฮ็ดง่ายๆ เนาะ
คนเฮาก็ต้องมีความสุข กินหยังก็แซ่บ
แม่นครับ
กินไปคุยกันไปปรึกษาไปกินหยังก็แซ่บ
แม่นครับ
ขอให้จิตใจเขาดีทำดีมีความสุข
เลี้ยงแมวกับแมวก็คู่หัวปลาทูอยู่บัดนี้ โอ้ย
แมว
จองเด้ จอง
จะได้หัวปลาทูคู่กันอยู่บัดนี้
เอฟซีเต็มเฮือนอยู่
เออ เอฟซีเต็มเฮือน บ่จักหมาบ่จักแมว
เอาหมาก็แมวเนาะพี่น้อง
มันต้องแบบเอาไม้กินเนาะ จะกินง่าย
นี่ก็ได้กัน
กินได้อยู่
แจ่วปลาร้า แจ่วรสเด็ดแม่จ๋า
แซ่บมาก
แซ่บ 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 แซ่บ
ล้างไม้ด้วยสิ น้ำมันนางกินแบบคักๆ อยู่ อุ้ย
เป็นไงเฮา เหงื่อออกแล้วเป็นไง
แขนทองด้วยนี่
ใช่ นี่เป็นไงเฮา
อ่ะ
จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า กดติดตาม กดกระดิ่งให้เล็กอ้วน Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยจ้า จั่งใดเฮา
โอกาสหน้าพี่น้อง จะพ้อกัน
หมุนเวียนมาเที่ยว
แม่นครับ
เรื่อยเด้อครับ
แม่นครับ
ระหว่างกันมา
แม่นครับ
เป็นกำลังใจกันครับผม
ครับ
หอยนี่ไปกินล้างไม้เนาะ
เอ้ย ล้างไม้กินกันอยู่แล้วพี่น้อง อันกับอันพวกบักหอยนะพี่น้องเนาะ มื้อหน้ายังพ้อกันนะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ สุดท้ายนี้นะครับ
เราเข้ามา
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า